สวัสดีครับผมเจน XCMG OCR Thailand นะครับวันนี้ผมยืนอยู่พื้นที่ อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับอยู่ที่ท่าทรายโชคมีทรัพย์ สามแยกโคกเมา อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับผมมาส่งรถตักรุ่น LW200K มาให้ตั้งแต่เมื่อวานนะครับพอดีติดภารกิจส่งมอบรถตักให้หจก.ที่ ทุ่งสงนะครับก็ติดภารกิจวันนี้เพิ่งมาวันแรกครับทีมงานท่านใดสนใจรถตักไม่ว่ารุ่นเล็กรุ่นใหญ่ ตักหินดินทรายหรือรุ่นแบบไหนอย่าลืมโทรมาหาผมนะครับที่เบอร์ 0864914246 ผมเจน XCMG OCR Thailand ยินดีให้ข้อมูลสำหรับทุกท่านทั่วฟ้าเมืองไทยและก็ขอฝากท่าทรายโชคมีทรัพย์ พื้นที่3แยกโคกเมา หาดใหญ่สงขลาไว้ในใจท่านด้วยนี่ครับสนใจหินดินทรายติดต่อที่นี่สนใจรถตักโทร 0864914246 ขอบคุณมากครับผม